สวัสดีค่ะโยคะสร้างสวัสดีค่ะโยคะสร้างสุขภาพดี เรามาเรียนโยคะพื้นฐานด้วยกันนะคะ ปัจจิโมตานาสนะเหยียดขาตึงช่วยนวดตับไตนะคะช่วยคลายเมื่อยหลังช่วยคลายเมื่อยขา ช่วยให้จิตเรานิ่งและสงบมากขึ้นนะคะหายใจเข้ายกมือสองข้างมองขึ้นค่ะ หลังตรงนะคะรู้สึกตัวหายใจออกค่ะมือจับปลายเท้ายืดหลังตรง แล้วค่อยๆหมุนจากข้อต่อสะโพกหายใจออกแล้วพับก้มตัวลงค่ะก้มลงตามความสามารถของร่างกายเรานะคะถ้าได้ก้มลงให้สุด ค้างไว้แล้วหายใจสบายเข้าลึกๆออกยาวๆ สองสามลมหายใจเลยนะคะ โอเคค่ะแล้วกลับขึ้นมายกมือสองข้างขึ้น และมือสองข้างวางไปที่พื้นด้านหลังนะคะปลายนิ้วชิดสะโพกฝ่ามือแปะ แปะลงไปที่พื้นยืดดึงหน้าอกม้วนหัวไหล่ยืดดึงคางเงยหน้าแล้วมองขึ้นค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสองสามลมหายใจค่ะรู้ตัว แล้วขึ้นมายกมือขึ้นค่ะ คลาย ลองทำตามดูนะคะ